มันี้กับบางบางนาเนาตัวนาก่เปน็นนาแงทงแถวนี้แหละใกล้บ้านนีกับบ้านทานสิ่งดีเ่นี้เข้าสามที่เดือนต้ง <c oughs> เดือนหนึ่งเกิดแบบหนึ่งเดอสองสามกห่วงเลยออกหว่ว,ออหวงเลย สงการนี่สงการนี่เั็นได้เคี้ยวอยู่นี่เด็กออกวงเลยมาอยู่ดินแปดพันแปดพันตาแมเทเฮดเนี่ยแต่อยู่ดีสิบหกพันเลยล่ะในตาดินตอนนี้ก็มีของอ่ายกับคอยฮั้นคนละแปดพัน ละแปดพันก็เลยแบ่งให้น้องสาวพันเฮ็ดอีกแปดพันโอ้เฮ็ดคนเดียววหวเลยเฮ็ดเป็นน่าสนะิบหกพันนะสิบประมาณนี้มันก็ประมาณหลายติบละมันเก้าล้านตายนะใส่เงนินใส่เงินใส่เงินล้องทุนนี่เก้าล้านตายนะ เป็นข้าวี่แกเป็นธรรมดาก็ของข้างกลีทีหน่อยนึงตอนมีขวา,าง้องก็เจ้ากะทีกันมันมันมันแกแดดเพราะมัน้าอ้อโคตรเลยข้าทัวมันออกแล้วขาว้าะ ผมขึ้นมาออกก็ตีกันออกคือเป็นมีแต่ข้าวคอยออกว่ะเป็นข้าวผสมออกออกก่อนเนาะมันเจียมเป็นลักษณะนี้นะเป็นข้าวออกก่อนเลย ของลูกสาวก็ว่าอข้าวป่นในหนึ่งบึงข้าวป่นแล้วมันจะออกไหมตัข้าวชนิทเดอือดแล้วมันจะแก่ไวคือเป็นห่วงนี่ยันข้าวชนิทเดือดข้าวปลูกของเอื้อนนะมาเพราะข้าวปลูกคนน่ะมันมันเฮ็ดนะ้ำนับปีได้ได้อีกข้าวขาวนะข้าวขาวเฮ็ดนักปีได้อีก นี่ของน้องสาวแคบออกเลยน้องสาวอ๊อกคือกันนี่เป็นข้าวปุกเหรือกันอะไรข้าวปุกเหรือกันเอาแล้วเมื่อยไอ้ก๊อกมันมันมีข้าวปุกหน้าปีกสิออกแล้วกประมาณนี้ผลงานเห็นหน้าแซงคือ เห็นหน้าแซงนี่เขาสิปั่นน้องรถปั่นนอสิบรีดับไปสิป้าให้มันปงนอขึ้นมาเลยเอาเข้าลูกมาเลยคือหน้าเป็นหน้าปีเลยนะจะเป็นหน้าปีเลยจะเอาต่อเข้านี้เป็น,ปนข้าวหน้าปีเลยมันประมาณนี้เพว่หน้ามันใกล้ปึงเลยมันก็มีความเสียง นี่ไก่เนี่เป็นต้นไม้แ่านั้นเนาะมันจะเป็นบึงเนาะป็นบึงๆาตา่มสุดโซนที่ว่าไกลจากบ้านมันต่มสุดมันจะเป็นลุ่มนาลุ่มโซนลุ่มต่มสุดมันเวลาน้ำขึ้นมามันจะค่อนข้างจะท่วมเนาะมันก็เลยเซฟตี้ <c oughs> ความเสี่ยงไว้จากหน่อยหนึ่งพอ ขันห้าไทยดำไม่มันก็เสื้องลงประมาณหลายเราก็เลยเอาเข้าวต่อมันก็รูปมันเอามันเข้ามันเลยกากาศที่นี่ก็เย็นสดซ้น,นอาการสดซ้นดูไป การบ,บานนอกวันน่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแจ้งรายการเข้ามาแซงในชิพบ้านนี้เข้าวขุมน,นี่ก็มื้อหนึ่งก็ประมาณ8ปดเก้าสิบพันแปดเก้าสิบพันกับนานาแปดพันนี 8, น่ได้ยุ่งร้อยเป่าเป่าหนึ่งกับมัน ประมาณสามหมื่นห้าสามหมื่นห้าสคูณรครแล้วร้อเอามาเป็นผลออกแลซีเมนมาคูณกับเก่าสิพันหรือแปิพนสามพค้าพันซื้อเนาะก็จะเป็นจำนวนเงินได้ประมาณวันเสาร์สิปล้านนี่แหะเสารล้านนี่แหละกั เออจักลงทุน15ล้านประมาณน,นั้นกันแล้วแต่ราคาเข้า15-16ล้านกับตัวว่าง5-6ล้านกัแล้วเป็นแต่10แ้นนะเอาดีเ่งกูได้ผลกำไรมันก็คขึ้นผู้ขาผู้ซื้อ,อยามไม่เข้าออกมาทั้งก็เฮ็ดหน้านี่กัแต่ว่ามันมีความเสี่ยงกับมี เวลาเขามันลงครับอย่างระมาณนี้โซนนี้ก็จะเป็นหน้าตะก,กูลเดียวกันมาเลยหร่แล้วนะพุ่นตั้งแต่พุ่นแหละตะกูลเดียวกันตั้งแต่ต้นไม้นั้นมาเลยลงมาหอดพีหน้าข้าพเจ้านี่มันโปร่งปานน่าอาบน่ะก็ให้ลูกให้หลานคุณตอไม่ตอจะเป็นตระกูลเดียครับ ขอบคุกเข่า,าล้วสำหรับคลิปนี้แกจบไปแล้วขอขอบใจ